สบายดีป่าดงทุกท่านสบายดีเอฟซีสุโมงสุบอลเด้อสบายดีบ่าว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะพี่น้องเนะาะพ่อๆก็สง่งบบาหน้าคือเก้ามาเนี่ยกามางาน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 ,งานบ่าวค่ำพี่น้องงานโชบเนาะเพิ่นเสียชีวิตกะได้ควงงัวพี่น้องเลยควงงัวเพื่อทำอาหารเลี้ยง แขกเนาะที่สิได้เอาซุปลงปลาในมือนี้แม่นบ่โดยอันนี้คือพ่อพามเนาะพ่อพามมันน้อยพี่น้องแม่นบ่พ่อพามพ่อบ้านเนาะพ่อล่องพ่อบ้านมี่น้องเลยสลัตบสลับอันนี้ทางด้านเมฆ้วนหนึ่งเข่าหนึ่งหน้ามี่น้องเลยเตรียมเสบียงอาหารเนาะเพื่อเลี้ยง พี่เลี้ยงน้องเลี้ยงแขกผู้คนมาในมืออื่นเศร้าเพื่อเลี้ยงพระสงฆ์อ๋อโต้ใหญ่ใหญ่ตีอ่ะพี่น้องเลยทางด่านซอยด่านหั่นกับครบสุดพี่น้องเลย อ้ยาฟอนพี่น้องเ้ยสาฟอนประจำที่สีหูสีตานาสาฟอนจ้ะสาฟอนมารับสามเศร้า เสียมเสบียงอาหารเนาะเพื่อเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องพี่น้องเอเ้ยครับพี่น้องได้มาสูโ่โฮมกันเนาะหลังจากที่เพิ่นเสียชีวิตกับโฮมกันเพื่อสีได้ปรึกษาหารือกันเฮ็ดหยัง,งต่างๆพี่น้องเอ้ยเป็นประเพณีบ้านเฮาเนาะประเพณีชาวลาวทางด้านในพี่น้องเอไไ้ยพี่ๆน้องเน,น,น,นอนพักผ่อนเนาะเพราะ ผู้ชายควรจะได้ทำการทำอาหารเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ,พี่พีพาน้องออกไปส้มทางนอกต่อเนาะบรรยากาศยามมื้อเสายามมื้อเสาเย็นยินซาฟอนกับ่อดดี้มืออ่ะเนาะนอนตาตูกตาโป้พี่น้องเอ้ยมารับสำมเสาว,วาสัน โดยพว่าจโงุันกบมเนคนอ่กี่ัเลยมผูกาอมึาไมกพเองแต่ว่าคนเลยลยผ่าหลัไปเลยไ้ไปมาหาสู่กนแล้วมันคือคนอื่นคนไกลี่นิ้งะ พี่น้องไก่ชีสมีแล้เนาะว้าง่ายๆสรุปง่ายๆกะบ่เม่นพี่เมนน้องกัได้มาพี่น้องเลยโอ้โ <c oughs> หข่าวอยู่ไสกม <c oughs> มัมาเนาะมาลินมาอบอุ่นยังกะเห็นยังกัเท็ดซอยกันเนาะพี่น้อง <c oughs> อันนี้คือเป็นประเพณีบานเฮ่าเลยว่าการอยู่ห่วมของประเทศลาวเนาะว้าง่ายกันเนาะสรุปง่ายๆเนาะเดี๋ยว ซาฟอนในมีดแลมโกมูพี่น้องเลยไ่ดอย่าได้ต้องก่อกยไ่ได้ไปตมอาไกด้ไปเบิร์นทางด้านไายนุมเฮาเนาะไส้นมชาขันนอิ่นอันนั้นก็เปิ้ลจีหไม่ันเอื่นปวดหัเปิ้ลจี่ายพี่น้องเลย อันนี้ซสายังงสิันาดมั้ยดูขนาดหั้ยดูนี่คือรองเชฟเชฟกระทะยางเจยบกระทะเหล็กมืองใทเลยวอันนี้ก็ะหายอีกบานนี้พี่น้องเลยโพดโพ้บู้บักเตีแง่ผู้หายอ่าโทน้ำูกไหลหน่อยเออจะทำไงกันได้ฮะง่าย ทำอาหารเมนูเพื่อเรียงพีเรียงน้องเรียงแขพีมาห้อมงานเนาะ้วนเี่ยกระไเตได้หนนะน่เติบมได้อยูนี่ ขานก็บเกลือตามทั่วเลยโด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 ยคันบ่ลมง้อกับบ่มีแนวเนาะว่าง่ายๆก็เนาะคันเท่าเสียเงินไปซื้อแนวอื่นก็ซื้อบ่ได้เนาะบัดเฮาเป็นยังว่ามีงัวมีกล้วยพอได้ล่มเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะคือเส้นเฮามีหมูจังซี่ก็ได้ล่มหมูเนาะอันมีกับแพงเนาะ เก็คั้วผูดีดอยพัฒนาแห้งขวหนีดอยกุ้งขอบตโต้มา้วบางคนผูเพิ่นบ่มีบอบ่มีผู้สนับสนุนแหลกมุ่ีผู้ช่วยเหลือห่งขักเนาะว่าง่ายๆกะคือขาไกล้ขาเปียแลหลก็แล้วเนาะ ว่าใส้เงินเปนกานใท้ก็ได้เชพาลงอลยัะเลลาบ้านเขาบ้นนอกทางกจสุนับทกับตอวตู้เมืองเขึ้นเอก้ยที่เขาเ้าโ่เลยว่าเยียบเขาาทถ้าซ้ำพ้นต๊ะเดกกัเขาเมืองกับทรมานเนาะ กขบุคีรถไทยนะบ้านเขาไปรถหุนใดหรือว่ารถข้าร้อยจ้อยรถจักค้าอยู่ใาจานยุกเจ้าขึ้นโน้นตามขวานาบอกไปเอออันว่าเนาะบืนดินด่างก็จะมันมันไหวอันในบ้านในมีแต่เขาไอ้ข้ามเนาะข้ามอ่อนเนาะไอ้บุญบัลปโพนเ้าบมเคยจับรถใช้เยอะเหรอไอ้เกี่ยวไอ้ไม่พอแล้วก็เสียเกี้ยวเรียบร้อยแต่คุณแล้วให้ให้หู้ไอ้จ้อยดีนี่แหละคือเบิ้งเบิ้งหน้าตาดุ คือศิลปินหรือว่าคือกระตูนในพี่น้องอันน่ะของเพลงเพลงหนึ่งที่โด่งดังในอดีตนายจ้อยนั่นแหละเพลงตอนสมัยเราเป็นเบาลูกทอลพี่บือของยักก็ห้องนายถัดจะเขียนเข้าไปบึงอยู่ในพาจจะมีนซ่องโบตอนนึงอยูรงนว่าเป็นศิลปินเพลงในเพลงเล่าเนาะดังมาก่อนนะลูกทอลพี่มือสีนั่น เขาเจ้าถ่ายทําอยู่บ้านาจารย์มอาจารย์าบ้านารเฮาก็ยังน้อยเขาเจ้าเป็นวัยรุ่น้หอ๋อเออแม่นเอาเลิกเอาเลิกจนแลแต่ว่าเฮายังว่ายังมีถ้าเขียนเข้าไปเบิ่งอยู่ในช่องยาวบ่เด้โอ้ยเดบๆรุ่นเนาะบ่าวนาก็สิได้เฮ็ดซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่าวนาก็สิ้ีให้น้องมเบิ่งบรรยากาศตอนกลัวอยู่กินพี่น้องเอ้ยตนเตรียมงานเนาะ บางที่ตอนสวยๆจังสิได้มาทีมซุปพี่น้องจังสิไดเอาคอนลงป่าเนาะมันยังคือการเว้าการจ้าก็ต้องระมัดระวังพี่น้องที่เพ oh, ิ่นกับเว้าแบบนั้นนี่ที่ก็เห้าก็เว้าเอาว่าเอาคอนลงป่าเอาพี่น้องจังเป็นคำสุภาพเนาะโดดตรมเยี่ยมบ่อยในเมื agen, ่อสวยๆนี่ได้ยินเสียง มาเฮามาฮอนเนี on on like ่กะมีผู้พ้นพึ่งกระตื่นนอนเนี่ยกะมาซอยกันพี่น้องบ้านเมืองเฮ่าต้องสามัคคีกันพี่น้องเลยสินมีบุญมีสินจะใส่กะต้องงอาใหม่หอมแห้งกันสามัคคีกันมาเยกวไอ เินปงสำหรับคลิปนี้กันเทวะญาพงพ์สมควรเลยพี่น้องเลยบาวหน้าขาสีขอปิดคลิปเพียงสานีเนาะพี่น้องเนาะการว่าการจ่าการไทยทำเข้ามาหน้าอาสี่บอมมอซุมเลอว่าบเป็นตาเนี่ยได้ก็ขอโทษขอไปนำพี่นาน้องเบอร์สุขสุขคนเนาะ ทานได้ที่เขามาบองมาส้มสองผ่าหน้าไเมดิกควอมโอ้ยบอกกับวดคือเลยเดิกใกล้สีแจ yeah, hey. UH! sure ้งเะพี่น้องเลยตีสามเลยตีสามเลยอยู่บ้านท่ากันยังพอปกติกองเดึกข้าวต้มข้าวต้มขานมอยู่พี่น้องเลยอ้าวร้านก๋วยยาวนะพี่น้องเนาะมาหน้ากันิเขอปิดเป็นซมีนะพี่น้องเนาะทานได้ดีคับมาบองมาส้มกอข้าห้ยับรอยๆเด้อพี่น้องเลย การเฮ็ดการที่ง่ายจรอให้ลงเรื่องลงเรื่องเนาะติดภาพประกานใดก็กรามขอโทษขอใครนะที่นี่พี่น้องบ้าได้ก็ขอลาปิดกิจเพียงสมนี้เนาะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดี